ส่วนวันเนี่ยไม่ได้กำหนด ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ในการอดข้าวนะฮะ
แต่คือมีการคุยกันตอนอยู่ในเรือนจำนี่
ได้คุยกัน
พี่สมยศกับเพนกวินได้คุยกันอยู่ครับ
เรื่องนี้เรื่องความเป็นมาด้วย
ครับ
นะฮะ เรื่องความเป็นมาของ การอดข้าวในเมืองไทยด้วยว่ามีใครเคย
อืม
อดข้าวประเด็นไหนบ้าง สุดท้ายเนี่ยเพนกวินไปตัดสินใจเอาวันที่15 มีนา
ครับ
เป็นวันที่เขาได้แถลงการอย่างเป็นทางการ ออกมาแล้วก็ประกาศอดข้าวนะ ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่า ควรจะกินน้ำผึ้งควรจะกินโอวัลตินเพื่อ รักษาชีวิต ปรากฏว่า ก็เพนกวินก็โดนคดี ละเมิดอำนาจศาล แกก็เลยประกาศไม่กินสิ่งเหล่านี้เลยกินแต่น้ำเปล่านะครับ จนกระทั่งถึงวันที่5 มีนา อาการทรุด
5 เมษามั้งครับ5
ทางเรือน
เมษาไหม
ใช่5 เมษา 5 เมษาอาการทรุดแล้ว เรือนจำเนี่ยสถานพยาบาลก็เลย ให้น้ำเกลือ น่าจะให้ก่อน เพราะว่าไปที่ศาลมีน้ำเกลือแล้วเนี่ย
ครับ
ให้น้ำเกลือแล้ว
ตอนอยู่ด้วยกันนี้ได้คุยกันไหมว่าเพนกวินนี่เขาคิดว่ายังไงเขาก็แบบจะสู้ทางนี้คือถึงชีวิตก็ชีวิตอย่างนี้เหรอครับ
คือ สิ่งที่พวกเราเสนอเนี่ย ถ้าเสนอ10เพนกวินจะทำ20
อ่า
เพราะฉะนั้น เราบอกว่าเฮ้ย อดข้าวไปสักพัก ข้างนอกเนี่ยเขาจะ เจ็บปวดกับเราด้วยนะโดยเฉพาะแม่
อืม
เขาก็บอกกับแม่เลยนะ จะเอาชีวิตเขาแลก
อืม
เขาพูดอย่างนี้นะพวกเราก็พยายาม คุยกับเขาอยู่ จนกระทั่ง พวกผมได้ปล่อย คือพวกเราไม่รู้ข่าวนะว่ามีการเคลื่อนไหวขนาด
อืม
นะ ว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาไม่ทิ้งกัน เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่ประชาชนเคลื่อนไหวเนี่ย มีผลสะเทือน ถึงพวกเรา อย่างเช่น ผมอาจจะได้รับแรงบันดาลใจคือครอบครัวต่อสู้ใช่ไหมไม่ทอดทิ้งกัน แต่ แรงบันดาลใจแบบเพนกวินหรืออานนท์คือเมื่อทราบข่าวว่า มีการชุมนุมมีการยืนหยุดขัง ตอนนั้นยังไม่มีอดอาหาร นะพอเราทราบข่าวเช่นนั้นเราก็ มีกำลังใจ อย่างน้อย เราจะมีชีวิตต่อไป นะ
ครับ
ไม่งั้นมีหลายประเด็นที่ทำให้เราคิดว่า อย่ามีชีวิตเลย อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยมีจดหมายไปถึงเนี่ย
อืมอืม
เพนกวินอ่าน 2-3 รอบนะ
อืม
ทุกคนก็จะอ่าน 2-3 รอบเลย แล้วก็ ถึงแม้ว่าทางเรือนจำก็เซ็นเซอร์ บางฉบับไม่ถึง
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็เขียนไปให้กำลังใจแค่นี้
ครับ
เขารู้แล้วว่า เขาไม่ได้โดดเดี่ยว กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจมาก
อืม
อันนี้แหละครับที่มีผลมาก ไม่ว่าจะเป็นจดหมายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ยืนหยุดขังหรืออะไรเงี้ยนะเป็นผลสะเทือนมาก อย่างน้อย กำลังใจและมั่นใจว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย เราจะได้รับชัยชนะเพราะว่า ไม่มีเหตุผลอื่นใดจะขังพวกนี้ นะครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับ